การตวงเนี่ยมันอยู่ที่การตวงแหละบทที่แปดแหละ พวกตวงอ่ะ
อย่าดี
เนี่ยก่อนจะเรียนอะไรเขาก็มีข้างหน้าในหมดเลยทุกอย่าง
ทำอะไรอ่ะพ่อ
ฉันดีใจ
อ้าย ออนจบ
หยุด ไปเลยไปเลย
<laughs>
ไปเลย อย่าให้โดนอย่าให้โดน
ทำอะไรอ่ะ ให้ไปทำอะไรอ่ะ
ทำการบ้านนี่แหละ
เอาอะไรบอกกันบ้านเสร็จแล้ว
การบ้านเสร็จแล้วมันเข้าใจปะล่ะ
แล้วมันมีโจทย์อะไรมาบ้างอ่ะ แล้วแม่มันสอนมาแล้วเสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ
อุ้ย
มันบอกว่าแม่สอนเสร็จเลยอ่ะ
แล้วมันเข้าใจไหมล่ะแม่มันโง่ตายห่า
เอา จะโง่ที่ไหนนะ
เออนั่นแหละ เร็วๆหนึ่ง สอง สาม เอ้าทำไมอ่ะ อยู่กับพ่อเป็นไรอ่ะ
มันจะดูอะไรของมัน
อะไรอย่ามาตั้งหนูดิ
<laughs> ดูถ่าย <laughs> มีแต่พวกกลัม คาดคะเน ช่าง พวกช่างการเปรียบเทียบ
มีไหม
สิบทนาน เป็นหนึ่ง กี่ถังอ่ะ เป็นถังไอ้อีเป็นหลังเป็นลิตรอ่ะ
สุดท้ายนะครับ มันต้องยอม
ถังเป็นลิตรอยู่ไหน
ครูแหม่ม